หิมะโต ค่ะวีดีวีดีค่ะ โอเคหิมะโต
หิมะตกเหรอ
หิมะโต
จริงแล้วบิ๊กอะเขาก็อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยแหละ
ถ้านี่เป็นฝีมือบิ๊กจริงอ่ะ พี่เชื่อแล้วหยุดสักทีได้ไหม
นี่ตอนนี้ก็รู้สึกคือขนลุกแบบ
ใช่ใช่เหมือนเนี่ย
เนี่ยตรงนี้หมดเลย
ข้างหลังเนี่ยผม
ซ้ายขวาอายุ300 ปีศักดิ์สิทธิ์มากอยากได้อะไรให้มาขอท่านแล้วเราก็จะได้
ก่อนนอนเขาจะแบบทอมเมโต้เป็นไงบ้างลูก
คุณเกลพรความตั้งใจของเขานี้นะคะเขาบอกว่าเขาเริ่มเปิด กันเยอะขนาดนี้แสดงว่าในเรื่องต้องได้เห็นซิกแพคซิกใจคุณเอลินพรใช่ไหม
ต้องหล่อนะต้องหล่อนะ
ทีวีออกทีวีต้องนิ่งๆ
ล่าสุดเห็นจับไปช่วยแม่ผู้ขายทอง
หล่อมากโยไหนโยดูก่อน โอเคดีมาก
ได้วิชาละครขายของขายละคร
อ่ะคุณดูตัวเองเป็นไงโอเคไหมหล่อยัง
การทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
หล่อยัง
ความเป็นผู้นำ
หันซ้ายขวาดิโอเคไหม
ในข้างๆนี้ดูข้างๆว่าหล่อ
หล่อหรือยัง โอ้หล่ออีกด้านหนึ่งล่ะเดี๋ยวลองยิ้มกับคุณผู้ชมสิ ยิ้มอะไรเด่นแน่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วยิ้มเหรอน้ำยิ้มเหรอ อันนั้นแน่